สวัสดีครับ วิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็มีรถบ้านสวยๆนะครับผมมาให้พี่ๆรับชมอีกหนึ่งคันนะครับผมอ่าสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ TOYOTA HILUX VIGO Double Cab นะครับผมเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับเป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมอ่าเล่มเอกสารพร้อมโอนภาษีปี หกเก้า นะครับผมรับประกันโครงสร้างให้นะครับไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมอ่ะสีสันของตัวรถนะครับผมเรามาดูทีละจุดกันนะครับผมอ่าด้านข้างของตัวรถนะครับผมอ่าสีแบบนี้นะครับผมสวยๆเดิมๆนะครับอ่าเดิมๆนะครับผมอ่าอ่าด้านข้างของตัวรถนะครับมาดูด้านท้ายของตัวรถนะครับผมด้านท้ายนะครับผมฝาท้ายนะครับผมอ่ามีลักยิ้มหนึ่งจุดนะครับผมสองจุดนะครับตรงฝาท้ายมีแค่สองจุดนะครับผมอ่าด้านท้ายนะครับผมเดิมๆนะครับอ่าเราไม่ได้ทำสีใหม่นะครับผมอ่าไม่ได้น่าเกลียดนะครับตัวนี้เราไม่ได้ทำสีใหม่อ่าสติกเกอร์เดิมๆอยู่ครบนะครับผมมาดูด้านข้างนะครับฝั่งคนขับนะครับผมอ่าสีสันนะครับผมอ่าเดิมๆนะครับผมอ่ามาดูตัวรถนะครับเดิมๆนะครับผมมาดูนะครับผมด้านหน้าของตัวรถนะครับผมไฟหน้านะครับผมอ่าไฟหน้านะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมอ่าตัวนี้มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมอ่าไฟตัดหมอกกันชนหน้าสวยๆแบบนี้นะครับผมกระจังหน้านะครับชุบโครเมียมนะครับผมอ่าโลโก้ตาโตโยต้านะครับผมเดิมๆนะครับผมฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมอ่ามีที่กันแมลงนะครับตัวนี้กันแมลงนะครับผมกันหินกันแมลงนะครับตัวนี้ฝากระโปรงนะครับผมฝากระโปรงนะครับตัวนี้อ่ามีอินเตอร์นะครับตัวนี้มีจมูกนะครับผมฝากระโปรงสวยๆแบบนี้นะครับอ่าฝากระโปรงสวยๆนะครับผมอ่ามาดูด้านซ้ายนะครับผมไฟหน้านะครับผมอ่าไฟหน้าไม่มีแตกหักนะครับผมอ่าไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมกันชนหน้าเดิมๆนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมมีกระจกมองกันชนนะครับผมให้ตัวนี้นะครับผมมีกระจกมองกันชนให้เรียบร้อยนะครับผมอ่ากันชนหน้านะครับผมมีแค่รอยนิดเดียวขีดข่วนนิดเดียวนะครับผมอ่าดูด้านข้างของตัวรถนะครับเดิมๆบางๆแบบนี้นะครับผมยางนะครับผมเป็นของดันลอปนะครับแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผมแม็กเดิมๆจากโรงงานยางเป็นยี่ห้อดันลอปนะครับผมอ่าส่วนปียางนะครับปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผมยางปี สองพันยี่สิบสอง ยี่ห้อดันลอปนะครับผมซุ้มซอกนะครับผมช่วงล่างนะครับผมช่วงล่างอ่าสภาพดีนะครับผมไม่มีปัญหานะครับผมอ่าลูกมงลูกหมากพวกนี้นะครับผมอ่า พวกยางปีกนกพวกนี้นะครับผมอ่า ไม่มีปัญหานะครับผมช่วงล่างดีนะครับ อ่าลองขับขี่แล้วไม่มีเสียงนะครับผมตัวนี้เช็ดสีแห้งๆนะครับผม อ่ามาดูนะครับผม บันไดข้างนะครับผมเดิมๆจากโรงงานนะครับตัวนี้บันไดข้างเดิมๆจากโรงงานนะครับ มาดูภายในตัวรถนะครับ อ่าตัวนี้มีที่รอง มือเปิดให้นะครับผมนี่มีชุบโครเมียมที่รองมือเปิดให้นะครับ เปิดดูภายในตัวรถนะครับผมอ่าตัวนี้นะครับผมเป็นเบาะ นี่เป็นเบาะผ้านะครับผมสวยๆนะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผม อ่าทั้งคนขับและก็ฝั่งเนียน ซ้ายของตัวรถด้วยครับผม เก๊ะกลางนะครับผมเก๊ะกลางสวยๆนะครับผม อ่าเป็นตัวเกียร์ธรรมดาห้าสปีดนะครับผม อ่าคอนโซลด้านหน้านะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ คอนโซลด้านหน้าสวยๆนะครับผม อ่าเก๊ะนะครับผมไม่ขาเก๊ะไม่มีแตกหักนะครับผม อ่า book service อยู่ครบนะครับผมเล่มเอกสาร book service อยู่นะครับผมตัวนี้ อยู่ในเก๊ะนะครับ อ่าวิทยุ ซี ดี เดิมโรงงานแอร์เย็นเพลงเพราะใช้งานได้ปกตินะครับมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะครับผม อ่าตัวนี้ที่ จุดบุหรี่นะครับ อ่าระบบแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่ามาดูเม็ดอาร์คนะครับผมเม็ดอาร์คประตู เม็ดอาร์คประตูสวยๆแบบนี้นะครับเดิมๆเลยนะครับผมรถสวยมากนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม เม็ดอาร์คเดิมๆนะครับไม่เคยทำสีนะครับผม อ่าน็อตแก้มนะครับผมอ่าน็อตแก้มดูข้างในนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ อ่าสวยๆนะครับผม อ่าน็อตประตูนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมพลาสติกบันไดสวยๆนะครับผมไม่ไม่มีแตกหักนะครับ อ่ะดูพรมพื้นกันอ่าพรมพื้นนะครับผม อ่าดึงอ่าดึงให้ดูแบบนี้นะครับผมสะอาดสะอ้านนะครับผม ภายในกลิ่นหอมนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผมอ่าทำการซักฟอกให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะมาดูนะครับผมน็อตประตูด้านหลังนะครับผม น็อตประตูด้านหลังนะครับผม อ่าไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม อ่าสวยๆแบบนี้นะครับผมอ่าน็อตข้างในนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะเลย ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปดูผ้าหลังคาก่อน ผ้าหลังคานะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมผ้าหลังคาสวยๆสะอาดสะอ้านนะครับ อ่าแผงประตูไม่มีแตกหักนะครับผม แผงประตูไม่มีแตกหักกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผม เรามาดูอ่าด้านหลังกันนะครับผม อ่าประตูด้านหลังนะครับผมตรงนี้มี ริ้วรอยนิดนิดหน่อยครับผมน่าจะ วางตะกร้าหรือว่าวางสิ่งของไว้ในรถนะครับผมเวลาขับรถไป นะครับผมมันอ่ามันมีอาการขูดนะครับผมตัวนี้นิดเดียวแค่นั้นนะครับผมส่วนแผงประตูตรงจุดอื่นสวยๆนะครับผม พรมพื้นนะครับสะอาดสะอ้านแบบนี้นะครับผมพรมพื้นสะอาดสะอ้านเลยนะครับผม อ่าด้านหลังเบาะสวยๆแบบนี้นะครับผมผ้าหลังคา สวยๆเบาะด้านหลังนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ เบาะสะอาดสะอ้านนะครับผม สภาพตัวรถพร้อมใช้งานนะครับผม สภาพตัวรถพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวผม ดึงเบาะขึ้นให้ดูนะครับผมตัวนี้นะครับ ชุดอะไหล่แม่แรงอยู่ครบนะครับผม ให้ดูนะครับผม อ่ะดูเม็ดอาร์กัน อ่าเม็ดอาร์เม็ดสปอร์ตนะครับผมคมๆแบบนี้นะครับผมเดิมๆเลย อ่านี้นะครับ อ่ะมาดูกระบะด้านหลังนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับผมตรงซอกกระบะนะครับผมมา อ่าสวยๆเดิมๆนะครับผม กับกระบะเดิมๆเม็ดอาร์คอยู่ครบเลยนะครับผม อ่านะสีสันนะครับด้านข้างของตัวรถ อ่าสติกเกอร์เดิมจากโรงงานนะครับผมจะเป็นตัวหนานะครับผม สติกเกอร์เดิมๆจากโรงงาน ดูเชสซีนะครับผมอ่าเชสซีแห้งๆแบบนี้นะครับ เชสซีสวยๆแห้งๆแบบนี้นะครับผม อ่าล้อแม็กนะครับเดิมๆจากโรงงานเป็นลายตะเขียบนะครับตัวนี้ ยางปี สองพันยี่สิบสอง สัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง อ่ะดูแล้วนะครับผม ดอกนะครับผมดอกยางนะครับ สวยๆนะครับผม อ่ะมาดูด้านท้ายของตัวรถนะครับไฟท้ายนะครับผม อ่าสวยๆนะครับผมไม่มีแตกน้ำไม่เข้านะครับตัวนี้ไม่มีแตกนะครับ อ่า ฝั่งนี้นะครับผมไม่มีแตกนะครับผม ฝาท้ายนะครับผมโลโก้ ตาโตโยต้านะครับผม Hilux อยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม สติกเกอร์นะครับผมวีโก้แชมป์ อ่าตัวนี้เป็นแชมป์นะครับผมอ่าไฟเบรกนะครับดวงที่สามนะครับตัวนี้ฝาท้ายนะครับ มาดูนะครับอ่าเม็ดอาร์คกาบข้างนะครับผมอ่าอยู่ครบเลยนะครับผม แอล อาร์ เอ อาร์ อยู่ครบเลยนะครับตัวนี้ แอล อาร์ เอ อาร์ อยู่ครบเลยนะครับผม อ่าเม็ดอาร์คกาบข้างนะครับ ดูพื้นแม็กไลเนอร์เดี๋ยวนะครับ อ่าพื้นแม็กไลเนอร์นะครับผม พื้นสวยๆนะครับผมไม่มีบุบนะครับผม แม็กไลเนอร์นะครับผมมีริ้วรอยบ้าง ตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผม แม็กไลเนอร์นะครับมีริ้วรอย อ่าตาม การใช้งานของตัวรถนะครับผมตามปีรถนะครับแต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับผม ท้ายเดิมนะครับผม ดูช่วงล่างกันนะครับผม อ่ะเสริมท้ายนะครับตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับตัวนี้เสริมท้าย สวยๆเลยชุบโครเมียมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเป็นของใหม่นะครับตัวนี้ อ่ายางอะไหล่นะครับสวยๆดอกสวยๆแบบนี้นะครับผม ระบบช่วงล่างนะครับ อ่าระบบช่วงล่างนะครับผม นะครับสวยๆแห้งๆนะครับผมสวยๆเลยนะครับผม เชสซีนะครับสวยๆนะครับ มามาดูนะครับฝั่งคนขับนะครับผมมาดูสติกเกอร์เดิมๆจากโรงงานนะครับผมขัดสีให้เงาๆฉ่ำๆแบบนี้นะครับ อ่าเลขเชสซีนะครับ ชัดเจนนะครับผมเชสซีแห้งๆนะครับผม อ่ายางของ ดันลอปทั้งสี่เส้นนะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เชสซีแห้งๆนะครับ แบบดูนะครับผม ช่วงล่างนะครับเดี๋ยวผมให้ดูช่วงล่าง อ่าช่วงล่างแห้งๆแบบนี้นะครับ อ่าต้องบอกให้ก่อนนะครับว่ารถคันนี้ผมเปลี่ยน เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนชุดยกคลัตช์ ชุดยกอ่าคลัตช์ให้ใหม่นะครับผมทั้งแผ่นคลัตช์จานกดแล้วก็ลูกปืนแล้วก็ลูกปืน อ่าหัวเกียร์นะครับปืนปลายเกียร์เนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผม อ่าช่วงล่างแห้งๆนะครับผม อ่านะครับผม อ่าบันไดนะครับบันไดข้างนะครับผม อ่าบันไดข้างนะครับผมสวยๆนะครับผมมาดูภายในกันนะครับผม อ่ะมาดูกาบข้างก่อนกาบข้างนี้นะครับผม เดิมๆจากโรงงานนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลย อ่า อุปกรณ์นะครับผมอ่าไม่แรงครับอุปกรณ์ขันยางอะไรอยู่ครบเลยนะครับผม ผมพื้นอ่าสะอาดสะอ้านนะครับผมตัวนี้อยู่ให้เรียบร้อยแล้ว อ่าหลังเบาะนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่าพี่ๆท่านใดที่หาไว้ใช้งานนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับรถคันนี้ อ่าพร้อมใช้งานนะครับผมรถคันนี้พร้อมใช้งานมาก อ่าระบบช่วงล่างผมเช็คให้ใหม่หมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะแผง แผงประตูด้านหลังนะครับผม อ่าแผงประตูด้านหลังให้ดู ชัดๆนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผม ซีลกาวตะเข็บเดิมนะครับผมอ่าอยู่ครบชัดเจนนะครับ ดู อ่าด้านคนขับนะครับผม กุญแจนะครับผมเป็นกุญแจรีโมทนะครับตัวนี้กุญแจรีโมท อ่ากุญแจรีโมทนะครับผม มาดูเลขไมล์กันนะครับผมมาดูเบาะก่อนเบาะนะครับผมด้านหน้านะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผมสติกเกอร์นะครับผม อ่าสติกเกอร์ลมยางนะครับพวกนี้นะครับผม ของต่างๆอยู่ครบนะครับผม อ่าน็อตไม่เคยถอดไม่เคยเกะนะครับผมไม่ขยับนะครับ น็อตประตูนะครับผม เม็ดอาร์คนะครับอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบเลย อ่าผ้าหลังคานะครับสวยๆนะครับผม อ่าที่บังแดดนะครับผม เบาะสวยๆเกะกลางสวยๆนะครับผม อ่าพวงมาลัยนะครับผมมีรอยถลอกนะครับผม บ้างตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับผมมีรอยถลอกบ้างหัวเกียร์ก็มีรอยถลอกบ้าง อ่าส่วนเลขไมล์นะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสามสิบแปด กิโลนะครับผม ไมล์สองแสนกว่านะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม เป็นรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับผม อ่ะพรมพื้นนะครับผมด้านล่าง อ่าสะอาดสะอ้านนะครับผมอ่าพรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับผม อ่าตัวนี้กระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะครับผมนี่กระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะครับผม ซ้ายขวาขึ้นลงได้นะครับตัวนี้เรียกไมล์สองแสนกว่ากิโลนะครับผม เบาะนะครับผมตัวนี้เป็นเบาะปรับเมนวลนะครับผมอ่า ขึ้นลงขึ้นลงนะครับได้นะครับผมเบาะปรับเมนวลนะครับ อ่า พลาสติกบันไดนะครับผมอ่าไม่มีแตกหักนะครับผม น็อตแก้มนะครับผมอ่าน็อตแก้ม ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม รถเดิมๆนะครับผมสภาพเดิมๆนะครับแผงประตูนะครับผม สวยๆแบบนี้นะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผมกระจกไฟฟ้านะครับใช้งานได้ทุกจุดนะครับ อ่ะเรามาดูกัน นี่ เปิดกระจกไฟฟ้านะครับผมซ้ายขวาขึ้นมขึ้นลงนะครับผมหน้าหลังนะครับผมอ่ามีตำหนินะครับผมตรงฟิล์มด้านหน้านะครับผม อ่าฟิล์มด้านหน้าของเขาเสื่อมสภาพนะครับตัวนี้ฟิล์มด้านหน้าเสื่อมสภาพมีชิ้นมีแค่ ตัวด้านหน้านะครับผม อ่าฟิล์มที่ใช้การ เสื่อมสภาพนะครับผมไปไปดูห้องเครื่องกันก่อนครับผม อ่า โลโก้นะครับผม Hilux วี เอ็น Turbo นะครับผมอ่ากระจกมองข้างนะครับผมมีไฟเลี้ยวนะครับผมอ่าติดไฟ มีไฟเลี้ยวตรงหูกระจกมองข้างนะครับผมเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมนี่นำดูฟิล์มชัดๆนะครับผมอ่าฟิล์มด้านหน้าเสียนะครับผมให้ไปเปลี่ยนใหม่นะครับตัวนี้ อ่ะดูยาง ด้านหน้าก่อนของดันลอปนะครับผม ระบบช่วงล่างของเราอ่าแห้งๆแบบนี้นะครับผม อ่าช่วงล่างไม่มีเยิ้มนะครับตัวนี้แห้งๆนะครับผม สวยๆไปล้อแม็กเดิมๆจากโรงงานนะครับผม มาดูนะครับที่ห้องเครื่องกัน ต่อครับผม มาดูห้องเครื่องนะครับผมนะ ก่อนดูห้องเครื่องนะครับผมเรามาดูอ่าด้านหน้าก่อนนะครับผม ดูด้านหน้านะครับอ่าไม่มีเยิ้มนะครับผม ดูหน้าของเราอ่าครับผม อ่าเจ็ดสีแห้งๆนะครับผมทุกหมากนะครับผม ใช้งานได้ปกตินะครับผม อ่ะมาดูห้องเครื่องกันเลขคานหน้านะครับผมอยู่ครบชัดเจนนะครับผม น็อตน็อตอ่าคานหน้านะไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผม นี่อยู่ครบสติกเกอร์เหรียญบาทนะครับผมอยู่ครบเลย แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม น็อตแก้มนะครับตัวนี้ เพจเดิมจากโรงงานนะครับ อ่าเพจเดิมจากโรงงาน ซุ้มซอกสวยๆนะครับผม อ่าน็อตฝากระโปรงหน้านะครับผม นี่ไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับฝากระโปรงด้านหน้าสวยๆสติกเกอร์นะครับนี่อยู่ครบนะครับผม อ่า ตาปั๊มตาต้าอยู่ครบเลยนะครับ อ่าสินค้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผม นี่ให้ดูนะครับผม น็อตไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับน็อตฝาหน้านะครับผม น็อตแก้มนะครับสวยๆไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมเป็นตัวเบรก เอ บี เอส นะครับผมเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับสำหรับคันนี้ อ่าซอกซุ้มสวยๆนะครับผม ดูห้องเครื่องกัน อ่ มาร์คสีอยู่ครบนะครับผม มาร์คสีอยู่ครบเลย อ่า มาร์คสีอยู่ครบนะครับ อ่า อ่า เทอร์โบแปรผันนะครับ ตัวนี้นะครับผม อ่า เครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับผม อ่า ตัวนี้นะครับ เลขคันหน้าอยู่ครบชัดเจนเลย ห้องเครื่องสวยๆนะครับ อ่า เรามาดูกันนะครับผม นี่ห้องเครื่องนะครับผม มาร์คสีอยู่ครบเลยนะครับ อ่า อย่างนี้นะครับผม สวยๆนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวท้ายคลิปนะครับผม เดี๋ยวจะพาพี่ๆทดลองขับดูนะครับผม เดี๋ยวขอปิด เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่อง อ่า สตาร์ททีเดียวติดนะครับผม เครื่องดีมาก อ่ะ ฟังเสียงเครื่องของตัวรถนะครับ เสียงเครื่องนิ่งๆนะครับผม เสียงเครื่องนิ่งๆเลย อ่า สำหรับคันนี้ผมทดลองขับแล้วนะครับผม ประมาณ สามร้อย กิโลนะครับผม อ่า ไปกลับระยองนะครับ สำหรับคันนี้นะครับผม ทดลองขับเรียบร้อยแล้วนะครับผม ช่วงล่างนะครับ ผมเช็คให้เรียบร้อยแล้ว คลัตช์นะครับผม ชุดคลัตช์ สีคลัตช์ แล้วก็ลูกปืนคลัตช์ พวกนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผม พวกชุดคลัตช์ผมเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับผม อ่า สำหรับรถคันนี้นะครับผม สำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผม สามารถเข้ามาดูรถได้ที่วิภาวดีซอย หกสิบ กทมนะครับ เบอร์โทรติดต่อนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ส่วนราคานะครับอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท อ่า คุ้มค่าแน่นอนครับสำหรับคันนี้นะครับผม อ่า รถผมเช็คให้เรียบร้อยแล้ว เอาไปใช้งานได้เลยภาษีปี หกเก้า เล่มเอกสารพร้อมโอน อ่า รถคันนี้เป็นชื่อผมนะครับผม คันนี้เป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้ว อ่า เจ้าของเดิมบังคับโอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เล่มเอกสารมีพร้อมโอนเลยนะครับผม ภาษีพรบไม่ขาดนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวผมพาทดลองขับดูท้ายคลิปครับผม มา ขึ้นรถเรียบร้อยนะครับผม เปิดแอร์ อ่า ดูก่อน เช็คระบบแอร์ของเขานะครับผม อ่า เริ่ม เริ่มเย็นนะครับผม
หรือถ้าสุดท้ายแล้วมันต้องฝืนให้มันเห็นผลเนี่ย
อ่า อ่าวิทยุซีดีเดิมๆจากงานใช้งานได้ปกตินะครับผม
ปัญหามันจะเกิดปัญหามุมกลับก็คือสี่เดือนนี้มัน
อ่ะ ถ้าไม่ใช้ เดี๋ยวขอเอากระจกขึ้นก่อนนะครับ จะได้ฟังเสียงของตัวรถกัน อ่าภาษียี่สิบแปดกันยายนนะครับผมนะผมดูก่อน ภาษีนะครับผม ยี่สิบแปดกันยายนสองห้าหกเก้านะครับผมภาษีปีหกเก้านะครับ ยี่สิบแปดกันยายนโอ้โหภาษีเต็มปีนะครับผม เลยปีนะครับไม่ใช่เต็มปีต้องเลยปีครับผม ยี่สิบแปดภาษีเลยปีนะครับอ่ามาดู อ่าเหยียบคลัตช์นะครับผมอ่าผมเปลี่ยนหน่อยคลัตช์นุ่มนะครับผม ว่าเพิ่งเปลี่ยนใหม่อ่าเข้าเกียร์ เข้าเกียร์ง่ายนะครับผมปกติเลยเหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ง่าย ครับผม อ่า อ่า จะมีเส้นตรง อ่า กระจกหน้านะครับผมเพราะฟิล์มนะครับผม ฟิล์มเสื่อมสภาพนะครับตัวนี้มีแค่ จุดเดียวนะครับผม อ่าระบบเซ็นทรัลล็อกใช้งานได้ปกตินะครับผมล็อกแล้วเมื่อกี้ เราลองทดลองขับนะครับดูช่วงล่างนะครับผม อ่าไม่ได้เบรกเลยนะครับเมื่อกี้นี่ไม่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กเลยนะครับผม อ่าของช่วงล่างเนี่ยดูนะครับ ไม่มีเสียงก็แก๊กก็แก๊กเลยนะครับผมระบบช่วงล่างแน่นนะครับผม ขับขี่ทางไกลสบายนะครับสำหรับรถคันนี้นะครับผม อ่าพี่ๆท่านใดที่หาไว้ใช้งานแนะนำเลยนะครับผม อ่าที่หาไว้ใช้งานแนะนำเลยนะครับรถคันนี้นะครับผม สองแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทนะครับผมเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผมสามารถเข้ามาดูเข้ามาทดลองขับได้ที่วิภาวดีซอยหกสิบกทมนะครับ เดี๋ยวผมขับดูนะครับอ่ะ เดี๋ยวช่วงล่างนะครับผมที่เป็นลูกระนาดข้างหน้านะครับผม โอ้โห ไม่มีปัญหาครับผม ช่วงล่างแน่นๆนะครับผม อัตราการเร่งนะครับผมอ่า อัตราการเร่งนะครับผม เร่งนะครับปกตินะครับผมเร่งหลังติดเบาะนะครับปกตินะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมอ่าฝากไว้ด้วยนะครับก่อนจบคลิปนะครับผมอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับผมอ่ากดกระดิ่งนะครับผมในช่องของเรานะครับ อ่าเผื่อพี่พี่ๆท่านใดจะไม่ได้พลาดนะครับผมรถที่เรา นำมาเสนอนะครับผมรถเข้าใหม่นะครับแต่ว่าช่วงนี้อยากห่างหน่อยนะครับผมว่าไม่ค่อยได้ลงเพราะว่าฝนตกแทบทุกวันนะครับผมก็เลยไม่มีเวลาถ่ายคลิปนะครับผมเพราะว่ามันมันมันแฉะนะครับผม อ่าแต่ว่าถ้าฝนหยุดตกเมื่อไหร่ก็ลุยเต็มที่ครับผมเพราะว่ารถเข้ามาช่วงนี้เยอะอยู่นะครับผมรถเก๋งรถกระบะรถสี่ประตูนะครับผมอ่าคันสวยๆเยอะเลยนะครับผม อ่าจบคลิปนะครับฝากไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ